กระเทียม พืชสมุนไพรพื้นบ้านที่อยู่คู่ครัวไทยและครัวโลกมาอย่างยาวนาน โดยรูปร่างที่เรียบง่าย กลิ่นเฉพาะตัวที่รุนแรง และรสชาติเผ็ดร้อน จนหลายคนอาจมองข้าม แต่ภายใต้รูปลักษณ์ธรรมดานั้น กลับซ่อนพลังแห่งธรรมชาติที่น่าทึ่งไว้มากมาย กระเทียมมิได้เป็นเพียงส่วนประกอบในอาหารที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อมเท่านั้น แต่ยังได้รับการขนานนามว่าเป็น ราชาแห่งสมุนไพร เพราะคุณประโยชน์ที่หลากหลาย ทั้งในด้านสุขภาพ รักษาโรค และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน จากตำราแพทย์แผนโบราณ ไปจนถึงงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบัน ต่างยืนยันตรงกันว่า กระเทียมคือหนึ่งในพืชที่อุดมไปด้วยสารสำคัญที่ดีต่อร่างกายอย่างแท้จริง โดยเฉพาะสารอะลิซิน ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อกระเทียมถูกทุบ บด หรือสับ มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส และอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือแม้กระทั่งโรคมะเร็งบางชนิด ผู้คนทั่วโลกต่างหันมาสนใจสมุนไพรธรรมชาติอย่างกระเทียมมากขึ้น ในยุคที่การแพทย์แผนปัจจุบัน ต้องเผชิญกับข้อจำกัดในการรักษาโรคเรื้อรัง และผลข้างเคียงจากยาเคมีสังเคราะห์ เมื่อเทรนด์สุขภาพแบบองค์รวมหรือ Holistic Health เริ่มเป็นที่นิยม ผู้คนต่างค้นหาทางเลือกที่ปลอดภัยและยั่งยืน กระเทียมจึงกลายเป็นคำตอบของผู้รักสุขภาพ เพราะสามารถบริโภคได้ง่าย มีราคาไม่แพง และเข้าถึงได้ในแทบทุกครัวเรือน แต่กระเทียมไม่ได้มีดีแค่ช่วยเสริมสุขภาพโดยรวมเท่านั้น หากใช้อย่างถูกวิธีและในปริมาณที่เหมาะสม ยังสามารถช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภายในร่างกายอย่างลึกซึ้ง เช่น การไหลเวียนโลหิต การย่อยอาหาร ไปจนถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพของระบบภูมิคุ้มกัน ทั้งนี้คุณประโยชน์ของกระเทียมมีมากมายหลายข้อ แต่ในบทความนี้เราจะมาเจาะลึกเพียง สาม คุณประโยชน์เด่น ที่มีการศึกษาและยืนยันทางวิทยาศาสตร์มาแล้วว่า กระเทียมคือสมุนไพรที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ข้อที่ หนึ่ง กระเทียมช่วยลดความดันโลหิต ปกป้องหัวใจจากภัยเงียบ หนึ่งในคุณประโยชน์ที่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนจากงานวิจัยทางการแพทย์ทั่วโลกคือ ความสามารถของกระเทียมในการลดความดันโลหิต ซึ่งถือเป็นนกลไกสำคัญในการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรทั่วโลก ความดันโลหิตสูง หรือโรคความดัน มักไม่มีอาการเตือนที่ชัดเจน ผู้ที่เป็นโรคนี้จำนวนมาก ไม่รู้ตัวจนกว่าจะเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นหัวใจวาย หลอดเลือดสมองแตก หรือไตเสื่อม ซึ่งทำให้การควบคุมความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง กระเทียมจึงได้รับความสนใจอย่างมากในฐานะพืชสมุนไพรที่สามารถช่วยในจุดนี้ได้ โดยไม่ต้องพึ่งพายาเคมีตลอดเวลา สารอะลิซิน กุญแจสำคัญของการขยายหลอดเลือด เมื่อกระเทียมถูกทุบ บด หรือสับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีทำให้เกิดสารออกฤทธิ์ที่ชื่อว่าอะลิซิน หรืออะลิซิน ซึ่งเป็นสารประกอบกำมะถันที่มีคุณสมบัติทางเภสัชกรรมหลากหลาย หนึ่งในนั้นคือ การช่วยขยายหลอดเลือดหรือ vasodilation ทำให้หลอดเลือดผ่อนคลาย ลดแรงต้านของกระแสเลือด และส่งผลให้ความดันโลหิตลดลงอย่างธรรมชาติ อะลิซินยังช่วยเพิ่มการสร้างไนตริกออกไซด์หรือไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นสารธรรมชาติที่ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นและเปิดกว้างขึ้น ส่งผลให้เลือดสามารถไหลเวียนได้ดีขึ้น ลดความดันในระบบไหลเวียนโลหิต งานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันผลลัพธ์ มีการศึกษาคลินิกหลายชิ้น ที่ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของกระเทียมในการลดความดันโลหิต เช่น วารสาร Journal of Clinical Hypertension รายงานว่า ผู้ที่รับประทานกระเทียมในรูปแบบอาหารเสริมเป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์ มีระดับความดันโลหิตลดลงอัเฉลี่ย แปดถึงสิบ มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งเทียบเท่ากับการใช้ยาลดความดันในระดับปานกลาง มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในออสเตรเลียทำการทดลองในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะความดันสูง พบว่าการรับประทานกระเทียมวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม สามารถลดค่าความดันซิสโตลิกได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยไม่มีผลข้างเคียงรุนแรง การบริโภคที่เหมาะสม แม้ว่ากระเทียมสดจะมีฤทธิ์แรงและมีอะลิซินสูงที่สุด แต่บางคนอาจมีปัญหาเรื่องกลิ่น ปวดท้อง หรือระคายเคือง ดังนั้น การบริโภคกระเทียมในรูปแบบอบแห้ง กระเทียมสกัด หรือน้ำมันกระเทียมก็สามารถใช้ทดแทนได้ โดยผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่า ควรรับประทานกระเทียมสดวันละ หนึ่งถึงสอง กลีบ หรือประมาณ สามถึงหก กรัม หากเป็นอาหารเสริม ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณอะลิซินมาตรฐาน หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป อย่างไรก็ตาม การบริโภคควรอยู่ในความเหมาะสม เพราะหากมากเกินไปอาจส่งผลต่อการแข็งตัวของเลือด หรือทำให้ท้องอืดในบางราย
ข้อที่ สอง กระเทียมเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรค ต้านการติดเชื้อ ในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับภัยคุกคามจากโรคติดเชื้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ ไวรัสโคโรนา หรือแม้กระทั่งเชื้อแบคทีเรียดื้อยา การมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง จึงกลายเป็นเกราะป้องกันธรรมชาติที่สำคัญที่สุด กระเทียม ในฐานะสมุนไพรธรรมชาติที่มีคุณสมบัติทางชีวภาพหลากหลาย ได้รับการยกย่องว่าเป็นตัวช่วยชั้นเยี่ยม ในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและสมดุล ภูมิคุ้มกันคืออะไร และทำไมจึงสำคัญ ระบบภูมิคุ้มกันหรือ Immune System คือเครือข่ายของเซลล์ เม็ดเลือดขาว อวัยวะ และสารเคมีในร่างกาย ที่ทำหน้าที่ป้องกันและต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม เช่น ไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา รวมถึงเซลล์มะเร็ง ภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง ช่วยลดความเสี่ยงในการป่วย ช่วยฟื้นตัวร่างกายให้เร็วขึ้นหลังเจ็บป่วย และลดอาการเรื้อรังจากโรคบางชนิด หากระบบนี้อ่อนแอ เราจะป่วยบ่อย ติดเชื้อง่าย ฟื้นตัวช้า และอาจเป็นโรคเรื้อรัง หรือโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องในระยะยาว กระเทียมกับการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน กลไกที่ซับซ้อนแต่ทรงพลัง สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพในกระเทียม เช่น อะลิซิน ซัลเฟอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด มีบทบาทโดยตรงต่อการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวคือด่านหน้าในการต่อสู้กับเชื้อโรค กระเทียมสามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดขาวมากขึ้น โดยเฉพาะเซลล์ชนิด T เซลล์ ซึ่งมีหน้าที่ตรวจจับและทำลายเซลล์ติดเชื้อ หรือเซลล์มะเร็งอย่างรวดเร็ว สอง เสริมฤทธิ์ต้านไวรัสและแบคทีเรียโดยตรง อะลิซินในกระเทียมมีคุณสมบัติคล้ายยาปฏิชีวนะธรรมชาติ โดยสามารถทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรีย และยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสบางชนิด เช่น ไวรัสไข้หวัดใหญ่ ไวรัสเริม หรือแม้กระทั่งเชื้อไวรัสบางสายพันธุ์ที่ก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจ สาม ลดการอักเสบภายในร่างกาย การอักเสบหรือ inflammation ถือเป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรังมากมาย เช่นเบาหวาน โรคหัวใจ และภูมิคุ้มกันอ่อนแอ กระเทียมมีสารต้านการอักเสบที่ช่วยปรับสมดุลภูมิคุ้มกันไม่ให้ทำงานมากเกินไป จนทำลายเซลล์ของตัวเอง งานวิจัยที่สนับสนุน หลายการศึกษาทั่วโลกยืนยันถึงบทบาทของกระเทียมในการส่งเสริมภูมิคุ้มกัน เช่น วารสาร The Advances in Therapy ปี สองพันหนึ่ง รายงานผลการทดลองในอาสาสมัคร หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน พบว่าผู้ที่ได้รับอาหารเสริมกระเทียมเป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์ มีอัตราการติดเชื้อหวัดลดลงถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และเมื่อป่วยก็หายเร็วขึ้นเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า วัน เทียบกับกลุ่มควบคุม การทดลองในสัตว์ พบว่าการให้สารอะลิซินในหนูทดลอง สามารถเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดขาว และลดอัตราการติดเชื้อได้อย่างมีนัยสำคัญ เหมาะสำหรับใคร ผู้สูงอายุที่มีระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงตามวัย ผู้ที่เจ็บป่วยบ่อย มีประวัติภูมิแพ้หรือเป็นโรคเรื้อรัง บุคคลทั่วไปที่ต้องการป้องกันโรคในช่วงฤดูฝน หรือการระบาดของโรคติดต่อ วิธีรับประทานให้ได้ผลสูงสุด เพื่อให้ได้ผลดีที่สุดในการเสริมภูมิคุ้มกัน ควรรับประทานกระเทียมสด โดยการสับหรือบดก่อนพักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้อะลิซินเกิดขึ้นเต็มที่ แล้วค่อยนำไปปรุงหรือรับประทานกับอาหารอย่างอื่น เช่น น้ำผึ้ง ข้าวต้ม หรือโยเกิร์ต หากไม่สะดวกบริโภคสดๆ อาจใช้กระเทียมสกัดเข้มข้นแบบแคปซูล ที่ระบุปริมาณอะลิซินชัดเจน อย่างไรก็ตาม ควรเลือกแบรนด์ที่มีการรับรองคุณภาพเพื่อความปลอดภัย ข้อที่ สาม กระเทียมลดระดับไขมันในเลือด ป้องกันไขมันอุดตันและโรคหัวใจ ในยุคที่พฤติกรรมการกินเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว อาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารมันจัด และการใช้ชีวิตแบบเร่งรีบ ล้วนส่งผลให้คนจำนวนมากต้องเผชิญกับภาวะไขมันในเลือดสูงโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ตับเสื่อม และโรคหลอดเลือดสมองตีบตัน หรือที่เรียกกันว่าอัมพฤกษ์อัมพาต หนึ่งในทางเลือกทางธรรมชาติที่น่าสนใจมากในการช่วยควบคุมไขมันในเลือด ก็คือกระเทียม ไขมันในเลือดคืออะไร ทำไมต้องระวัง ไขมันในเลือดคือไขมันที่หมุนเวียนอยู่ในกระแสเลือด ประกอบด้วยสองส่วนหลักๆ คือ แอล ดี แอล หรือไขมันเลว หากมีมากเกินไปจะเกาะตามผนังหลอดเลือด ก่อให้เกิดการตีบตัน หรือ เอช ดี แอล หรือไขมันดี ช่วยพาไขมันส่วนเกินกลับไปทำลายที่ตับ เมื่อ แอล ดี แอล สูงและ เอช ดี แอล ต่ำ จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความดัน และโรคหลอดเลือดอื่นๆ ดังนั้น การรักษาระดับไขมันในเลือดให้สมดุล จึงเป็นหัวใจของการมีสุขภาพดีระยะยาว กระเทียมกับการควบคุมไขมัน พลังธรรมชาติที่พิสูจน์แล้ว สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพในกระเทียม เช่น อัลลิซิน ซัลเฟอร์ และสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด มีบทบาทโดยตรงต่อการลดระดับ แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์ ในขณะที่อาจช่วยเพิ่มระดับ เอช ดี แอล ได้เล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์บางชนิดในตับที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์คอเลสเตอรอล ทำให้ร่างกายสร้างไขมันเลวน้อยลง และกำจัดได้เร็วขึ้น กลไกที่กระเทียมทำงานเพื่อลดไขมันในเลือด หนึ่ง ยับยั้งเอนไซม์ เอช เอ็ม จี Coenzyme A Reductase ซึ่งเป็นเอนไซม์เดียวกับยาควบคุมคอเลสเตอรอล เช่น สตาติน กระเทียมสามารถยับยั้งเอนไซม์นี้บางส่วน จึงช่วยลดการผลิตคอเลสเตอรอลในตับได้ สอง เพิ่มการขับคอเลสเตอรอลออกจากร่างกาย กระเทียมช่วยกระตุ้นการทำงานของตับและถุงน้ำดี ส่งผลให้ไขมันและกรดน้ำดีถูกขับออกผ่านระบบขับถ่ายเร็วขึ้น ลดการดูดซึมกลับ สาม ลดการดูดซึมไขมันในลำไส้ กระเทียมมีฤทธิ์ขัดขวางการย่อยและดูดซึมไขมันบางส่วนในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งช่วยลดปริมาณไขมันที่เข้าสู่กระแสเลือด ผลการศึกษาทางวิทยาศาสตร์สนับสนุน มีงานวิจัยจำนวนมากที่แสดงให้เห็นว่ากระเทียมสามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้จริง เช่น งานวิจัยในวารสาร Nutrition Reviews ปี สองพันสิบสาม วิเคราะห์ข้อมูลจากการศึกษา สามสิบเก้า ชิ้น พบว่าการรับประทานกระเทียมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลรวมได้เฉลี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มที่มีไขมันในเลือดสูง
การทดลองที่มหาวิทยาลัยในอิหร่าน พบว่าผู้ที่รับประทานกระเทียมวันละ หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ติดต่อกัน แปด สัปดาห์ มีระดับ แอล ดี แอล ลดลง และไตรกลีเซอไรด์ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ งานวิจัยในเกาหลีใต้พบว่าการใช้กระเทียมดำหรือ aged garlic extract ยังช่วยลดภาวะเครียดออกซิเดชันซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับไขมันสะสมในหลอดเลือด ใครบ้างที่ควรบริโภคกระเทียมเพื่อลดไขมัน ผู้ที่มีประวัติไขมันในเลือดสูง ผู้ป่วยโรคหัวใจ ความดัน เบาหวาน ผู้ที่มีน้ำหนักเกิน หรือมีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น ดื่มแอลกอฮอล์ หรือรับประทานอาหารไขมันจัด รูปแบบและปริมาณที่แนะนำ กระเทียมสด รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง กลีบ ขณะท้องว่าง หรือพร้อมอาหาร กระเทียมสกัด ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีอะลิซินเข้มข้น วันละ หกร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม แบ่งรับประทาน สอง ครั้ง เช้าและเย็น กระเทียมดำ นิยมรับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง หัว มีรสหวานอ่อน และไม่มีกลิ่นฉุน อย่างไรก็ตาม ควรเลือกแบรนด์ที่มีการรับรองคุณภาพเพื่อความปลอดภัย
และสิ่งที่เราจะพูดต่อไปก็คือมะเขือเทศ ผักผลไม้สีแดงสดที่เราพบเห็นได้ทั่วไปในครัวเรือนแทบทุกบ้าน อาจดูเหมือนเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งของเมนูอาหารจานโปรด ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ น้ำพริก หรือสลัดเพื่อสุขภาพ แต่รู้ไหมว่ามะเขือเทศ ไม่ใช่เพียงแค่ของตกแต่งจาน หรือเครื่องเคียงธรรมดาธรรมดา หากแต่เป็นขุมทรัพย์แห่งคุณค่าทางโภชนาการ ที่ธรรมชาติมอบให้กับมนุษย์อย่างแท้จริง ในโลกของอาหารเพื่อสุขภาพ มะเขือเทศจัดเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ทั้งจากผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ ลดน้ำหนัก ต้านอนุมูลอิสระ หรือแม้กระทั่งผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด ความนิยมนี้ไม่ได้เกิดจากภาพลักษณ์ของความสดใหม่ หรือสีสันอันสดใสเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่คุณประโยชน์หลากหลายที่ซ่อนอยู่ภายในลูกมะเขือเทศลูกเล็กๆนี้ ซึ่งงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์จำนวนมาก ก็ได้ให้การยืนยันถึงประสิทธิภาพอันน่าทึ่งเหล่านั้นมาโดยตลอด มะเขือเทศอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสำคัญ เช่น วิตามินซี วิตามิน เอ โพแทสเซียม และกรดโฟลิก รวมถึงมีสารต้านอนุมูลอิสระชื่อดังอย่างไลโคปีน ซึ่งสารตัวนี้เองที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากวงการแพทย์ และนักโภชนาการทั่วโลก เพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งบางประเภท โรคหัวใจ หรือแม้กระทั่งการชะลอความเสื่อมของเซลล์ นอกจากคุณค่าทางโภชนาการแล้ว มะเขือเทศยังสามารถนำมาใช้ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสด สุก คั้นน้ำ ดอง หรือแม้กระทั่งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ซอสมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศ หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ความยืดหยุ่นในการบริโภคนี้เองทำให้มะเขือเทศเข้าถึงได้ง่ายและเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องการสารอาหารที่ช่วยดูแลร่างกาย และชะลอความเสื่อมถอยตามวัย
ข้อที่ หนึ่ง มะเขือเทศช่วยบำรุงหัวใจและหลอดเลือด ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ หนึ่งในคุณประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของมะเขือเทศคือ การส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งเป็นระบบที่มีความสำคัญต่อการไหลเวียนของเลือด การลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย มะเขือเทศมีสารอาหารและสารพฤกษเคมีหลายชนิด ที่มีผลอย่างมากต่อการปกป้องหัวใจ รวมถึงการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบและหัวใจวาย ไลโคปีน พระเอกของหัวใจ สารสำคัญที่สุดในมะเขือเทศคือไลโคปีน ซึ่งเป็นสารในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่ให้สีแดงเข้มแก่มะเขือเทศ ไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพมาก สามารถช่วยลดการเกิดออกซิเดชันของไขมันชนิด แอล ดี แอล หรือไขมันเลว ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดคราบไขมันสะสมในผนังหลอดเลือด หากสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จะนำไปสู่ภาวะหลอดเลือดแข็งตัว หรือ atherosclerosis และเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจ มีงานวิจัยหลายฉบับที่สนับสนุนบทบาทของไลโคปีนในการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ตัวอย่างเช่นในการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้ที่มีระดับไลโคปีนในเลือดสูง มีความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจต่ำกว่าผู้ที่มีระดับต่ำถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าไลโคปีนช่วยลดความดันโลหิต ปรับสมดุลระดับคอเลสเตอรอลในเลือดที่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดหัวใจอีกด้วย โพแทสเซียมและแร่ธาตุที่หัวใจต้องการ นอกจากไลโคปีนแล้วมะเขือเทศยังมีปริมาณโพแทสเซียมสูง ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่มีบทบาทในการควบคุมความดันโลหิต การหดตัวของกล้ามเนื้อ รวมถึงการทำงานของหัวใจอย่างสม่ำเสมอ การได้รับโพแทสเซียมในระดับที่เพียงพอ ช่วยลดความดันโลหิตในผู้ที่มีความดันสูง และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะหัวใจวายในผู้ที่รับประทานในอาหารที่มีปริมาณโซเดียมต่ำร่วมด้วย วิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ วิตามินซีที่พบในมะเขือเทศ ก็มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างผนังหลอดเลือดให้แข็งแรง และลดภาวะการอักเสบอินไทในหลอดเลือด ซึ่งเป็นปัจจัยเร่งให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้สารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆ อย่างเบต้าแคโรทีน ฟลาโวนอยด์และกรดฟีนอลิก ก็ร่วมกันทำหน้าที่ต้านอนุมูลอิสระ ปกป้องเซลล์หัวใจจากความเสียหายของอนุมูลอิสระที่สะสมในร่างกายเมื่ออายุเพิ่มขึ้น หรือในภาวะที่ร่างกายมีความเครียดสะสมสูง ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน การบริโภคมะเขือเทศเป็นประจำ เช่น ดื่มน้ำมะเขือเทศคั้นสดวันละแก้ว ทานมะเขือเทศสดกับสลัด หรือนำมาปรุงในอาหารที่ใช้ความร้อนอย่างซุป ซอสมะเขือเทศ หรือสตู จะช่วยเพิ่มปริมาณไลโคปีนในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะมะเขือเทศที่ผ่านการปรุงสุกแล้ว จะทำให้ร่างกายดูดซึมไลโคปีนได้ดีกว่ามะเขือเทศสดถึงหลายเท่า เพราะความร้อนช่วยทำลายโครงสร้างเซลล์ของผนังพืช ทำให้สารไลโคปีนละลายออกมาในน้ำมันหรือของเหลวได้ง่ายขึ้น ข้อที่ สอง มะเขือเทศ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ชะลอวัย และลดปัญหาผิวเสียจากแสงแดด หากกล่าวถึงพืชผักหรือผลไม้ที่มีคุณสมบัติช่วยดูแลผิวพรรณอย่างเป็นธรรมชาติ ชื่อของมะเขือเทศจะต้องติดอันดับต้นๆอย่างแน่นอน เพราะมะเขือเทศเป็นแหล่งรวมของสารอาหารสำคัญ ที่มีบทบาทโดยตรงในการเสริมสร้างสุขภาพผิว ชะลอความชรา และช่วยให้ผิวต้านทานต่อมลภาวะ และแสงแดดได้ดีขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนมีความสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนต้องเผชิญกับมลพิษ และรังสี ยู วี จากแสงแดดเป็นประจำ ไลโคปีน เกราะป้องกันผิวจากรังสี ยู วี หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของสารไลโคปีนในมะเขือเทศ ก็คือการปกป้องผิวจากความเสียหาย ที่เกิดจากรังสีอัลตราไวโอเลต ซึ่งเป็นตัวการหลักที่ทำให้ผิวหมองคล้ำ เหี่ยวย่น และเกิดจุดด่างดำ ไลโคปีน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพสูงมากในการลดการอักเสบ และลดปฏิกิริยาออกซิเดชันในผิวหนัง ที่เกิดขึ้นหลังจากผิวถูกแสงแดดทำร้าย มีงานวิจัยหลายฉบับ ระบุว่าการรับประทานมะเขือเทศ หรือผลิตภัณฑ์จากมะเขือเทศอย่างสม่ำเสมอ สามารถช่วยลดระดับความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ในเซลล์ผิวหนัง ที่ได้รับแสง ยู วี ได้อย่างมีนัยสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น การศึกษาจากประเทศเยอรมนีพบว่า ผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์จากมะเขือเทศสุกเป็นประจำ มีความสามารถในการป้องกันผิวไหม้จากแสงแดดได้สูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับไลโคปีนเลย วิตามินซีและ เอ ตัวช่วยสร้างคอลลาเจนและฟื้นฟูผิว มะเขือเทศมีปริมาณวิตามินซีสูง ซึ่งเป็นสารอาหารจำเป็นสำหรับการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นผิวหนัง คอลลาเจนเป็นโครงสร้างโปรตีนที่ช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่น เต่งตึง และดูอ่อนเยาว์ การที่ร่างกายได้รับวิตามินซีอย่างเพียงพอ จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัย และลดการหย่อนคล้อยของผิวหนังได้อย่างเห็นผล นอกจากนี้ วิตามิน เอ ที่อยู่ในรูปของเบต้าแคโรทีน ก็มีส่วนช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพ ฟื้นฟูผิวที่แห้งกร้าน และลดการเกิดสิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาผิวมันหรือผิวอักเสบ สารพฤกษเคมีอื่น ๆ ในมะเขือเทศ อย่างฟลาโวนอยด์และกรดฟีโนลิก ก็มีบทบาทสำคัญในการลดการอักเสบของผิว ซึ่งอาจเกิดจากการระคายเคือง การติดเชื้อ หรือการสะสมของมลพิษในชีวิตประจำวัน สารเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนผู้พิทักษ์ ที่ช่วยต้านการเกิดสิว ผื่น หรือรอยแดง และยังช่วยปรับสีผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมออีกด้วย ใช้ได้ทั้งกินและพอกหน้า นอกจากการรับประทานแล้ว มะเขือเทศยังนิยมนำมาใช้ในรูปแบบพอกหน้า หรือมาสก์ผิว ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีในการลดความมันบนใบหน้า ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ โดยสูตรยอดนิยมเช่น การนำมะเขือเทศบด ผสมกับน้ำผึ้งหรือนมสด แล้วพอกหน้าไว้ ยี่สิบถึงสิบห้า นาที เป็นประจำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ ก็สามารถเห็นผลได้ในระยะเวลาอันสั้น เหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้สูงอายุ สำหรับผู้หญิงที่ต้องการดูแลผิวให้คงความอ่อนเยาว์ มะเขือเทศเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ให้ผลลัพธ์ดีเยี่ยม โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีหรือเครื่องสำอางราคาแพง เช่นเดียวกับในผู้สูงอายุที่ผิวเริ่มบางและไวต่อแสงแดดมากขึ้น การบริโภคมะเขือเทศจึงช่วยเสริมความแข็งแรงของผิว และลดการเกิดจุดด่างดำ ฝ้า และริ้วรอยลึกได้อย่างดีเยี่ยม
ข้อที่ สาม มะเขือเทศช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย อีกหนึ่งคุณประโยชน์ที่น่าทึ่งของมะเขือเทศ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยทางการแพทย์ และโภชนาการทั่วโลกก็คือ ความสามารถในการลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งหลายชนิด รวมถึงการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรค และความเสื่อมต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น ไลโคปีน ป้องกันเซลล์กลายพันธุ์ ลดความเสี่ยงมะเร็ง สารไลโคปีนซึ่งมีอยู่ในปริมาณมากในมะเขือเทศ เป็นหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในธรรมชาติ หน้าที่สำคัญของไลโคปีนคือ การป้องกันความเสียหายต่อ ดี เอ็น เอ หรือ ดี เอ็น เอ ภายในเซลล์ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการกลายพันธุ์ของเซลล์ที่อาจพัฒนาไปเป็นมะเร็งได้ งานวิจัยหลายฉบับได้พิสูจน์ว่า การบริโภคไลโคปีนในระดับสูง มีความสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเขือเทศได้รับการยอมรับว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อผู้ชายอย่างมาก เนื่องจากไลโคปีนช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมาก และลดระดับ พี เอส เอ หรือสารบ่งชี้มะเร็ง มะเร็งปอด ไลโคปีนสามารถลดผลกระทบของสารพิษจากการสูบบุหรี่หรือมลพิษในอากาศที่เป็นปัจจัยเสี่ยงหลักของโรคนี้ มะเร็งเต้านมและมะเร็งลำไส้ใหญ่ มีข้อมูลแสดงว่าไลโคปีนและสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆในมะเขือเทศ ช่วยลดการเจริญของเซลล์ผิดปกติในระบบย่อยอาหารและต่อมน้ำนม ยิ่งไปกว่านั้น ไลโคปีนยังต้านกระบวนการอักเสบเรื้อรังที่เป็นพื้นฐานของหลายโรคร้าย ไม่ใช่เฉพาะแค่มะเร็งเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และภาวะเมตาบอลิกอีกด้วย วิตามินซีและสารอาหารเสริมภูมิคุ้มกัน มะเขือเทศอุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งเป็นสารสำคัญในการกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว ในระบบภูมิคุ้มกัน โดยเม็ดเลือดขาวมีหน้าที่ตรวจจับและกำจัดเชื้อโรค แบคทีเรีย และเซลล์ที่ผิดปกติ การได้รับวิตามินซีเพียงพอ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต้านการติดเชื้อ ป้องกันโรคหวัด ไข้หวัดใหญ่ และอาการเจ็บคอ โดยเฉพาะในเด็กและผู้สูงอายุที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงตามวัย นอกจากนี้ มะเขือเทศยังมีวิตามิน เอ โฟเลต และโพแทสเซียม ที่ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในระดับเซลล์ และยังช่วยในการผลิตเม็ดเลือดแดงและขาวอย่างเหมาะสม ลดความเสี่ยงของภาวะโลหิตจาง และอาการเหนื่อยล้าเรื้อรังอีกด้วย เสริมการดีท็อกซ์ ขจัดสารพิษ มะเขือเทศยังมีส่วนช่วยในการล้างพิษในร่างกาย หรือ detoxification เนื่องจากมีปริมาณน้ำสูงถึงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงไฟเบอร์ที่ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย และช่วยให้ลำไส้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การขับของเสียออกจากร่างกายเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยลดความเสี่ยงของการสะสมสารพิษที่อาจก่อมะเร็งในอนาคต บริโภคง่ายได้ผลดี ไม่ว่าคุณจะดื่มน้ำมะเขือเทศคั้นสด กินมะเขือเทศเชอรี่เป็นของหวาน หรือใส่มะเขือเทศในอาหารคาวหวานประจำวัน เช่น แกง ซุป หรือน้ำพริก ล้วนสามารถช่วยให้ร่างกายได้รับสารต้านอนุมูลอิสระเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะหากเลือกมะเขือเทศที่ปลูกแบบอินทรีย์ จะยิ่งปลอดภัยจากสารเคมีตกค้าง และให้ผลดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้น สรุปคือ ด้วยคุณสมบัติเชิงลึกทางชีวภาพ มะเขือเทศจึงไม่ใช่แค่อาหารธรรมดา แต่เป็นเกราะป้องกันโรคร้ายจากธรรมชาติ ที่สามารถลดความเสี่ยงของมะเร็ง และเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้น เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพระยะยาว สุขภาพที่ดี เริ่มต้นได้จากการเลือกสิ่งเล็กๆ ที่มีคุณค่ามากกว่าที่เราคิด และมะเขือเทศก็คือหนึ่งในสิ่งเล็กๆ เหล่านั้น ที่ธรรมชาติมอบให้กับเรา เพียงแค่คุณใส่มะเขือเทศไว้ในเมนูประจำวัน คุณก็สามารถป้องกันโรค เสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงผิว และดูแลหัวใจได้อย่างง่ายดาย อย่ามองข้ามของใกล้ตัว เพราะบางครั้งสิ่งเล็กๆ เหล่านี้อาจคือคำตอบของชีวิตที่แข็งแรงและยืนยาว แล้วคุณล่ะ วันนี้กินมะเขือเทศแล้วหรือยัง